สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทุกท่านนะคะ วันนี้ปังก็มีแนวทางหวยฝันมาเล่าให้ฟังอีกเช่นเคย วันนี้วันที่ 13 ธันวาคม 2563 ขออนุญาตเจ้าของความฝันด้วยนะคะ เริ่มจากฝันแรก ผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่ 12 ฝันกลางวันว่าพาลูกไปเดินห้างเทอร์มินอล 21 แล้วสร้อยลูกขาดครึ่งเส้นตามหาจนเจอหล่นอยู่ที่พื้น อายุลูกสาวนะ 7 เดือนกับ 4 วัน ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่ 21 เขาบอกฝันวันเสาร์แม่น ปังก็เลยเอาฝันวันเสาร์นั้นมาเล่า มีอีกหลายคลิปนะ ปังเขียนไว้เดี๋ยว วันนี้สงสัยทุกคนจะต้องดูคลิปตาแตกแน่เลย เขียนไว้เมื่อคืน <laughs> นะ ฝันที่สองนะ ผู้หญิงฝันว่าท้อง นุ่นวรนุชแล้วก็เพื่อนอีกคนก็ท้อง คือท้องทั้งหมดเนี่ย3คน ในฝันเนี่ยเขาพูดว่าท้องเหมือนกันเลย จะคลอดวันที่2เหมือนกันด้วย ปังก็เลยไปคอมเมนต์ถามว่า ในฝันเนี่ยรู้ไหมว่าคลอดเดือนไหน เขาบอกว่าในฝันเนี่ยเหมือนเขารู้ว่าเป็นเดือนมกรา2 มกราเดือนมกราก็คือเดือน1คลอดวันที่2ก็เป็น21เมื่องวดที่ออก661อ่ะมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งเขาฝันว่าจะคลอดลูกวันที่16วันนั้นนะ ที่ว่าออก661อ่ะ คือจะออกลูกจะออกเหมือนหวยจะออกอ่ะ อันนี้เขาบอกว่าคือจะคลอดพร้อมกันวันที่2 มกรา2112ถ้าใครชอบนะ เพราะว่าเมื่อวานวันที่12เขาเปิดให้แลกแบงค์ใหม่ เมื่อปีที่แล้วมีคนบอกว่าเขาเปิดให้แลกแบงค์ใหม่เมื่อวันที่24เมื่อปีที่แล้วนะคะ แล้วก็หวยออก24พอมาปีนี้เขาเปิดให้แลกแบงค์ใหม่วันที่12ของก็คือวันเมื่อวานนี้ ปังก็เลยว่างวดนี้สงสัยจะเป็น2112แน่เลย ชอบมากเลย ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่11ฝันว่าได้ต่อเติมบ้านมีคนมาอยู่เพิ่มหลายคน เห็นศาลพระภูมิเก่าๆไม่ใช่ของที่บ้าน มีรูปปั้นตากับยายคู่กัน มีเลขเขียนไว้ข้างหลังเป็นเงาเงาเลข12อันนี้เลขที่ศาลพระภูมินะคะ12ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่12ฝันว่ารถกลายเป็นเรือ แล้วเราก็นำเรือเนี่ยมาพายในแม่น้ำ ทะเบียนรถที่กลายเป็นเรือนะ6291อันนี้พังเขียนผิดนะคะ ทะเบียนจริงๆคือ6291 ต่อมาผู้หญิงฝันว่าขี่รถเครื่องไปชนเสา แต่ไม่เป็นอะไร แต่ตำรวจเนี่ยไปตามจับ รู้สึกเสียใจมากร้องไห้เลย ทะเบียนรถ 1419 อันนี้ต้องมีคนคอมเมนต์ถามบ้างว่า คนฝันอายุเท่าไหร่ ไม่รู้ค่ะ <laughs> ฝันมันเยอะมาก ปังไม่รู้ปังแคปมาจากกลุ่มไหน ปังจะไปหาข้อมูล ปังก็ โห มันนาน มันเสียเวลามากเลย คือปังได้ข้อมูลมาแค่ไหน ปังก็เขียนแค่นั้นน่ะ เวลามีคนคอมเมนต์แบบขอเบอร์โทรขออะไรเงี้ย โอ้โห ถ้าปังแคปมาแล้วไปหาข้อมูลขนาดนั้น ปังไม่มีเวลาขนาดนั้นเนาะ เพราะว่า บอกตรงกลุ่มนะเป็น10กลุ่มเลย ตอนเนี้ย แล้วปังก็ต้องไล่ไล่ไล่วันหนึ่งอะ ไล่จนตาแฉะเลยอะ กว่าจะได้นั่งเขียนหวยแต่ละวันเนี่ย ต้องไปนั่งหาฝันก่อน ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่12 ฝันว่ามีเด็กผู้หญิงเอาปากกามาเขียนยันที่เล็บหัวแม่มือ มีเลข57 แล้วหวยก็ออก57 เขาบอกเขาถูกในฝันนะเลข57 เด็กเขียนให้เด็กบอก เด็กเขียนเลขอันนี้ฝันแม่นนะ งวดนี้ปังบอกว่าปังมีเลขที่ปังชอบแล้ว เลขที่ตามของปังก็คือปีพ.ศ. 63 แล้วก็จำนวนคนตายโควิด 60 แล้ววันก่อนปังฝันว่าคนตายโควิดเพิ่มเป็น 61 คน โควิดมันก็ 19 เนาะ 61 ก็อาจจะกลับหัวเป็น 19 อะไรเงี้ย แล้วก็ปังชอบฝันนี้ ตั้งแต่เล่ามาก็คือ เอ้ยไม่ใช่ ชอบฝันนี้ ที่ว่าคลอดลูกวันที่ 2 มกรา งวดนี้ต้องมี 2 แน่เลย ก็ ใครชอบคลิปปังก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ยังมีฝันอีกหลายเรื่องนะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปเล่าฝันต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เดี๋ยวจะได้ไม่พลาดฝันต่อๆไป สวัสดีค่ะ